สวัสดีครับผมมาพบกับ O jo ชาแนล กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้มาทำเมนูอาหารจานเดียวอาหารง่ายๆรสชาติจัดจ้านที่สำคัญทำง่ายสะดวกและรวดเร็วนะครับผมนั่นคือเมนู ผัดกระเพราปลาหมึกกับไข่ดาวนะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยวิธีการทำไปเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะ ของเรานะครับประกอบด้วยอันดับแรกนี่นะครับผม ปลาหมึกหอมนะที่เราหั่นเมื่อกี้นะครับผมนี่กระเพรานะครับผมอันนี้พริกกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับเทน้ำมันลงไปนะครับผม รอให้น้ำมันเดือดสักครู่นะครับ ครับผมจากนั้นใส่พริกลงไปนะครับผมเนี่ย ใส่พริก ไม่ต้องกลัวครับเราเน้นรสชาติจัดจ้านครับทำกินเองนะในบ้านนะ ไม่ต้องกลัวฉุน รอบทิศแล้วครับห้องอื่นก็โอ้ยอิจฉาเลย ห้องนี้เขาทำอะไรกินเขาก็คงสงสัยนะครับ เผื่อความอร่อยไปห้องอื่นด้วยครับกินความอร่อยนี่ ปลาหมึกเป็นอะไรที่ผัดง่ายนะเราจะมาปรุงรสชาติก่อนนะ ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึง ด้วยน้ำตาลทรายหน่อยนึงนะครับ นี่ตามด้วยน้ำปลาเนี่ยนะประมาณ นี้ครับผม ขาดไม่ได้เลยทุกคนเนี่ย ผงชูรส เราก็จะใส่ไม่เยอะนะ ไม่ต้องกลัวครับว่าจะใส่เยอะ ดู เข้า ตามดนะ นี่นะทุกคน เราพัดกันก่อนเลย จากนั้นเราใส่ปลาหมึกเลยทุกคน เพราะว่าปลาหมึกของเรามันสุกง่ายนะ นี่ ของสูตรของความอร่อยเลยนะ เราต้องใส่น้ำในครกหน่อยนี่แหละทุกคนเลย แซ่บ จากนั้นแล้วก็นี่เลยครับผม ใส่กะเพราเลยทุกคน มาแล้วมาแล้วกลิ่นความหอมมาแล้วทุกคน โอ้โหสุดยอด กลิ่นของความอร่อยกะเพราปลาหมึกเรามาแล้วทุกคนนี่ แค่นี้เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมผัดกะเพราปลาหมึกของเรากับไข่ดาวแล้วก็ยังมีแตงกวาเป็นผักข้างเคียงด้วยนะครับผม เมนูอาหารเช้าวัน เรียกว่าเช้าของทุกวันก็ได้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบผัดกะเพรานะแต่ที่สำคัญก็คือ เป็นอาหารจานด่วนของเรานะครับของเช้าวันศุกร์นี้นะเรียกว่าใช้เวลาทำไม่นานนะครับผม หวังว่าคนคงจะชอบนะครับ หลายๆคนผมคิดว่าน่าจะชอบนะผัดกะเพราปลาหมึก ผมคนนึงครับชอบนะ อาหารทะเลเรียกว่าชอบทุกอย่างเลยนะครับผมนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่O jo ชอบนะครับผม ครับผมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผัดกะเพราปลาหมึกพร้อมไข่ดาว น่ารับประทานไหมครับผม นี่ หอมๆเลยนะครับผมรสชาติจัดจ้านเลยนะทุกคน นี่นะครับผัดกะเพราปลาหมึกของเรานะนี่ทุกคนดูนี่ น่าทานนะเดี๋ยวเรามาทานกันดีกว่านะครับผม นี่ครับ สุดยอดนะ น่าทานไหมทุกคน ปลาหมึกชิ้นโตๆยอดนะ นี่ครับผมปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆนะทุกคน ครับผมเป็นไงบ้างครับ หวังว่าคนคงจะถูกใจนะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ O jo ชาแนลกันเช่นเคยครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะ หวังว่าคนคงถูกใจนะครับกับการทำคลิปผัดกะเพราปลาหมึก ไข่ดาวนะครับผม วันนี้ O jo ชาแนลต้องขอตัว เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะวันอาทิตย์ วันนี้ O jo ชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย